สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภัทจิรา โสไกล กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเนินพลับหวานค่ะ หนูเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ชอบอ่านหนังสือมากๆ หลากหลายแนว แต่แนวที่หนูชอบที่สุด คงจะเป็นแนวที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เพราะหนูเป็นคนที่ชอบการทดลองมากๆเลยค่ะ หนังสือเล่มโปรดของหนูนะคะ คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า 50 ทดลองวิทย์ในชีวิตประจำวันค่ะ มีผู้แต่งคือมิสเตอร์ Joachim Hecker ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นแนววิทยาศาสตร์ที่อ่านเข้าใจง่าย และเป็นขวัญใจเด็กๆ หนึ่งในนั้นคือหนูเองค่ะ มีผู้แปลเป็นไทยคือ คุณวรางคณา สิริวานนท์และผู้วาดภาพประกอบน่ารักน่ารัก วาดโดยคุณสร้อยมาลา จิรินค่ะ พิมพ์ครั้งที่ 1 ในปีพ.ศ. 2554 มาจากสำนักพิมพ์นามีบุ๊คพับลิเคชันค่ะ หนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วยการทดลองวิทยาศาสตร์ 50 การทดลอง ที่สามารถตอบคำถามในชีวิตประจำวันในแบบที่พวกหนูสงสัยได้ค่ะ โดยมีตัวละครทั้งโจเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยแนะนำการทดลองต่างๆ เป็นการทดลองง่ายๆ ที่สามารถหาอุปกรณ์ได้ง่ายในบ้าน เช่น การทดลองต้นไม้จิ้มฟันกับขวดน้ำที่ทำให้หนูหายสงสัยว่าภาพลวงตาคืออะไร หรือว่า การทดลองเจลลี่แบร์แสนกล ที่สามารถตอบคำถามได้ว่าทำไมเราจึงดื่มน้ำทะเลไม่ได้ มีอย่างหนึ่งที่หนูสงสัยมานาน คือบ้านหนูอยู่พัทยา หนูมักจะเห็นโซ่ที่ล่ามไว้กับเรือในทะเลว่ามันเกิดสนิมขึ้นบ่อยๆ หนูก็เลยสงสัยว่าสนิมขึ้นได้อย่างไร วันนี้หนูก็เลือกวิธีการทดลอง เหรียญกัดกร่อนฟอยล์ หนูจะไปทำให้ทุกคนดูเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ วางเหรียญ50 ตังค์ไว้บนฟอยล์ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวางไว้เป็นเวลา 1 วันค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้จะมาดูผลกันนะคะ ครบ 1 วันแล้วนะคะ เมื่อดูจากผลการทดลองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อหยิบฟอยล์ขึ้นมา ฟอยล์จะมีรอยขอบเหรียญนะคะ ออกได้อย่างชัดเจน และมีสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แต่จะขึ้นรูปให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าทองแดง อลูมิเนียม และน้ำเกลือ เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ และกระแสไฟฟ้านั้นจะเคลื่อนที่ผ่านทองแดงไปกัดกร่อนอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับการเกิดสนิมนั่นเองค่ะ หลังจากการอ่านหนังสือและได้ทดลองตามแล้วนะคะ หนูก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า เราจะใช้กระบวนการไฟฟ้าเคมีนี้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โดยหนูจะทำให้กรอบพระเงินของคุณพ่อกลับมาสดใสอีกครั้ง และนี่คือกรอบพระเงินนะคะ ที่มันดูหมองคล้ำมากๆ หนูจะทำให้ทุกคนดูกันเลยนะคะขั้นตอนที่1ค่ะ หนูจะนำฟอยล์เข้าไปในขันแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ จะใส่เกลือเข้าไปเลยนะคะ ขั้นตอนที่3ค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ และขั้นตอนที่4นะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ ใส่กรอบพระเงินของคุณพ่อลงไปค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะวางทิ้งไว้นะคะ ให้ครบ30นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป30นาทีแล้วนะคะ เราจะมาดูผลกันค่ะ และนี่คือกรอบพระโลหะของคุณพ่อนะคะ จะเห็นได้ว่ากรอบพระของคุณพ่อเนี่ยได้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งด้วยปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมี พร้อมจะไปประกวดคุณพ่อแล้วค่ะ หนูรักหนังสือเล่มนี้ก็ตรงที่หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ตรงกับความสนใจของหนู และหนูได้รู้ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา การทดลองสนุกๆในหนังสือเล่มนี้ทำให้หนูได้ใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัว และช่วยดึงดูดความสนใจจากหน้าจอโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ หนูรักหนังสือค่ะ